ช่วงเวลาของการจากลาใกล้เข้ามาถึง แต่ละคนต่างรู้สึกทุกข์ระทม พระเอกแอบมองนางเอกอยู่ห่างๆ หวีโม่มาหานางเอก แสร้งทำตัวสดใสต่อหน้านาง เพื่อไม่ให้นางเอกไปแล้ว หวีโม่ตามบุคคลหลายคนที่สนิทกับนางเอกมาหานาง ทั้งจือหลิน หลินหลาง ไปหลิง และเด็กๆที่นางเอกคอยช่วยเหลือ พวกเขาต่างห้ามไม่ให้นางเอกจากไป ปีศาจหมาป่าน้อยบอกนางเอกว่า พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเขา นางเอกจะผิดสัญญาแล้วจากไปไม่ได้ นางเอกจำใจตกลงอยู่ต่อ วันต่อมาพวกเขาเหล่าปีศาจจึงฉลองวันเกิดปีศาจหมาป่าน้อยด้วยกัน นางเอกทำบะหมี่อายุยืนให้เขา ทุกคนพยายามทำให้บรรยากาศชื่นมื่นขึ้น แต่หวีโม่รู้ว่ามีบางอย่างรบกวนจิตใจนางเอกอยู่ ยามไปหลิงนำกระดาษตัดรูปคนขึ้นมา ทำให้นางเอกหวนนึกถึงตอนที่นางอยู่กับพระเอกที่เรือนโกตัน นางก็เคยตัดให้พระเอกเช่นกัน จวบจนเวลาผ่านไป พระเอกยังคงแอบตามนางเอกอยู่เงียบๆไม่ให้นางรู้ตัว วันต่อมานางเอกตัดสินใจเดินไปที่ท่าเรือ เพื่อออกเดินทางไปยังที่อื่น หวีโม่ตามนางมา พยายามรั้งนางเอกไม่ให้ไป แต่นางเอกยังยืนยันคำเดิม ในเมื่อห้ามไม่ได้ หวีโม่จึงจะมอบดวงตาวิเศษของเขาให้นางเอกนำติดตัวไปด้วย แต่นางเอกไม่รับ หากนางนำไปแล้วพลังของเขาจะคงที่ได้อย่างไร หวีโม่ไม่สน ครั้งหนึ่งเขาเคยใช้มันแลกกับการได้เจอนางเอก ครั้งนี้นางเอกจะจากไป ของสิ่งนี้ก็ไม่มีค่าอีกต่อไปแล้ว หวีโม่โยนดวงตาวิเศษลงแม่น้ำ นางเอกถามว่าเขาบ้าไปแล้วหรือ จากนั้นกระโดดลงแม่น้ำเพื่อตามหาดวงตาวิเศษนำมาคืนให้หวีโม่ พระเอกที่เห็นเหตุการณ์จะลงไปช่วยนางเอก กลับถูกศิษย์น้องสำนักหลิงเซียวที่มาตามตัวเขาขวางไว้ เมื่อเห็นนางเอกขึ้นมาจากน้ำได้ พระเอกจึงใจชื้นขึ้นมา ศิษย์น้องเห็นกำไลข้อมือของพระเอกเรืองแสงรัดข้อมือจึงทักท้วง พระเอกไม่ได้ปิดบังพวกเขาเรื่องมีความรัก และรู้ว่าเจ้าสำนักคงให้มาตามตัวกลับสำนักหลิงเซียวเพื่อรับโทษทัณฑ์ กำไลข้อมือพระเอกกับโซ่ปราบปีศาจของสำนักสื่อถึงกันได้ หากพระเอกมีความรู้สึกเฉกเช่นมนุษย์ทั่วไป มันจะส่งสัญญาณเตือน ศิษย์น้องพระเอกถามว่า คนที่พระเอกหลงรักคือนางเอกใช่ไหม นางเอกต่อว่าอุยโม่เรื่องที่เขาทิ้งดวงตาวิเศษ อุยโม่มีท่าทีสำนึกรับปากว่าเขาจะไม่ทำเช่นนี้อีกแล้ว ศิษย์น้องนั้นเขาเองก็จะพาพระเอกกลับสำนักเช่นกัน แต่พระเอกไม่ไป เขาขอส่งนางเอกถึงจุดมุ่งหมายที่นางต้องการไปก่อน จากนั้นเขาจะกลับไปรับโทษเอง ศิษย์น้องไม่เห็นด้วย เพียงเพื่อพาพระเอกกลับแล้ว จึงปล่อยคางคกยกพิษใส่นางเอก จนนางสลบไป พระเอกกล่าวโทษศิษย์น้องที่ทำเช่นนี้ พิษคางคกหยกมีฤทธิ์ต่อปีศาจไม่อาจถอนพิษได้ หากเป็นมนุษย์ยังพอมียาแก้พิษ ศิษย์น้องคิดว่านางเอกเป็นมนุษย์จึงทำเช่นนี้ พระเอกต่อว่าศิษย์น้องและนำยาแก้พิษมา แม้เขาจะรู้อยู่เต็มอกว่านางเอกเป็นปีศาจ หวีโม่พานางเอกมาหาเทพอสูรจึงได้รู้ว่านางเอกถูกพิษคางคกหยก เขาจึงตั้งใจจะใช้ดวงตาวิเศษของเขาหลอมยาแก้พิษขึ้นมา ทุกคนต่างก็ร่วมใจช่วยเหลือนางเอก หาสิ่งที่ร้อนเพื่ออบอุ่นร่างกายให้นางกันความเย็นเข้าแทรกในร่างกาย เพราะคางคกหยกมีฤทธิ์ความเย็น จือชี่คิดว่าแค่เตาอุ่นหรือขนหมาป่า อาจไม่สามารถช่วยนางเอกได้ แต่หากเป็นหลอมอัคคีจะดีมาก ที่ถ้ำอูหยามีไฟที่ไม่มอดดับมานับหมื่นปี หินที่อยู่ในกองไฟถูกเรียกว่าหลอมอัคคี ในขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่นั้น พระเอกก็ได้เดินทางมาจนถึงถ้ำแห่งนี้แล้ว บรรยากาศภายในร้อนระอุแทบมอดไหม้ พระเอกจะเก็บหลอมอัคคี กลับถูกม่านบางอย่างกั้นไว้ เปลวไฟของมันพุ่งใส่พระเอก จิตแห่งดาบเรื่อนหุนจึงออกมาช่วย จิตแห่งดาบถามพระเอกว่าเขาอยากตายหรือ พระเอกตอบว่าเขาไม่ตายหรอก มีคนกำลังรอเขาอยู่ จากนั้นพระเอกใช้หยกเทพเจ็ดดาราเก็บหลอมอัคคีขึ้นมา ก่อนนำไปวางไว้ที่ตำหนักของเทพอสูรโดยไม่ให้ใครรู้ เมื่อนางเอกฟื้นหลอมอัคคีก็ถูกวางอยู่ข้างกายนางแล้ว วีโมบอกว่าไม่รู้ว่าใครนำมาวางไว้ วีโมจะช่วยขับพิษให้นางเอก แต่นางเอกบอกว่าไม่เป็นไร นางไม่ใช่ปีศาจบุปผาที่อ่อนแออีกแล้ว นางสามารถขับพิษออกมาเองได้ นางเอกแข็งแรงขึ้นทุกคนก็อุ่นใจ แต่กลับกลายเป็นอุ๋ยโม่ที่อ่อนแอลง เพราะนำดวงตาวิเศษมาหลอมยาให้นางเอก เขาเข้าใจผิดว่าที่นางเอกโดนพิษเพราะลงไปเก็บดวงตาวิเศษในแม่น้ำให้เขา นางเอกนำยามาให้อุ๋ยโม่ ทุกคนในเขาเหยียนหลานดีกับนางขนาดนี้ นางเอกจึงตัดสินใจใหม่ว่านางจะไม่จากไปแล้ว นางเอกกับอุ๋ยโม่คืนดีกัน และทำตราประทับอันใหม่ขึ้นมา เหล่าปีศาจที่แอบฟังบทสนทนาอยู่นอกห้องต่างเฮลั่นด้วยความดีใจที่นางเอกไม่ไปไหนแล้ว พระเอกมองพวกเขาอยู่อีกมุมหนึ่ง มุมปากของเขามีรอยยิ้มจางๆ อีกด้านหนึ่งเจ้าสำนักหลิงเซียวแอบฝึกวิชามารอย่างลับๆไม่ให้ใครรู้ ศิษย์น้องของพระเอกมารายงานเขาว่า พระเอกไม่ยอมกลับสำนัก ขณะเดียวกันนางเอกก็พูดกับอุ๋ยโม่เรื่องที่นางอยากกลับเขาเยียนหลานแล้ว ระหว่างคุยกันทั้งสองเจอจือชี่ นางกำลังอ่านจดหมายบางอย่างบนนั้นมีข้อความเขียนว่า สหายวินซิล ทันทีที่รู้ว่านางเอกกับอุ๋ยโม่กำลังเดินมา จือชี่ได้ทำให้จดหมายฉบับนั้นหายไป นางเอกกับอุ๋ยโม่มาบอกลาเทพอสูร จากนั้นพูดคุยว่าจะติดต่อกันได้อย่างไร เทพอสูรให้ทั้งสองใช้กระดาษเส้นไหมเกลียวติดต่อกับเขา นางเอกบอกว่านางเห็นแล้ว เมื่อครู่ก็เห็นจือชี่ใช้มันส่งสาร เทพอสูรสงสัยว่าจือชี่ใช้มันส่งสารถึงใครจึงถามนาง จือชี่ตอบว่านางแอบใช้วาดยันส่งวิญญาณให้เทพเซียนที่ตายเมื่อครั้งศึกเทพมาร เทพอสูรเชื่อจือชี่ แต่นางเอกกับอุ๋ยโม่รู้สึกเคลือบแคลงบางอย่าง เวลาต่อมาเทพอสูรมาบอกลาเหล่านางรำที่หอระบำ หอแห่งนี้เขาจะยกให้ฝูซวงเป็นผู้ดูแลต่อไป จือชี่ถามเขาว่าแน่ใจแล้วใช่ไหมที่ทำเช่นนี้ เทพอสูรตอบว่าความสุขของเขาคือนาง มีเพียงนางเขาจะไม่ยุ่งกับเรื่องอื่นอีก ด้านนางเอกกับวีโม่ก็พาเหล่าสหายปีศาจเดินทางกลับเขาเยียนหลาน พวกเขานั่งพักข้างลำธาร วีโม่กับจือลินแอบจุดดอกไม้ไฟสร้างสีสันในค่ำคืนนี้ เพราะเป็นคืนส่งท้ายปีเก่า ทุกคนสนทนากันอย่างมีความสุข เช้าวันต่อมาจือลินเจอเศษผ้าของนักปราบปีศาจจึงนำมาให้วีโม่ดู วีโม่จำได้ว่าเป็นของพระเอก ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้น จือเหยียนปีศาจที่เด็กที่สุดได้ส่งเสียงร้องให้คนช่วย วีโม่กับจือลินรีบไปช่วยปีศาจน้อย เป็นพระเอกที่จับตัวจือเหยียนไว้ เพราะปีศาจน้อยได้ไปขโมยไก่ของชาวบ้าน จือเหยียนทำท่าสำนึกผิดต่อหน้าวีโม่ ปีศาจน้อยกล่าวว่า แค่ต้องการนำไก่ไปย่างให้นางเอกกินเท่านั้น วีโม่ถามพระเอกว่าชุดของเขาขาดได้อย่างไร พระเอกตอบว่าตอนไปเอาหลอมอัคคี วีโม่จึงรู้ว่าเป็นพระเอกจริงๆที่นำหลอมอัคคีมาวางไว้ วีโม่ถามพระเอกต่อว่า ช่วงนี้มีปีศาจหายไปหลายตน เกี่ยวข้องกับพระเอกหรือไม่ พระเอกตอบว่าเขาทำตามสัญญาไม่รุกล้ำ วีโม่รู้ว่าพระเอกคงแอบตามมาตลอดทาง พระเอกบอกว่าเขาแค่อยากมาส่งนางเอกเท่านั้น ในเมื่อนางมาถึงจุดหมายแล้ว เขาก็ควรไปเช่นกัน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 40 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า